รู้ไหมครับว่า ใจกลางดินแดนอีสานมีหน้าผาหินสูงชันที่ชื่อว่าภูผาม่าน ซึ่งธรรมชาติได้รังสรรค์ไว้ด้วยการกัดเซาะจากลมและน้ำมานับล้านปี บรรดานักธรณีวิทยาตรวจพบว่าหินปูนที่นี่มีอายุเก่ากว่า 200 ล้านปี เคยเป็นพื้นทะเลก่อนที่แผ่นดินจะยกตัวขึ้นเปลี่ยนเป็นภูเขา หน้าผาที่สูง 250 ถึง 520 เมตรนี้ ดูคล้ายผ้าม่านที่มีรอยแตกและร่องลึก ก่อให้เกิดลวดลายธรรมชาติราวกับมีชีวิต และยังเป็นบ้านของสัตว์ป่าหายาก เช่น นกเงือก ภูผาม่านไม่เพียงแต่งามด้วยรูปร่างที่ตัดตรงเท่านั้น แต่ความงามที่แท้จริงยังปรากฏเมื่อแสงแดดและหมอกยามเช้ากระทบผิวผา เปลี่ยนสีสันไปเหมือนผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ ผู้มาเยือนต่างยอมรับว่าภูผาม่านคือสมบัติที่น่าหลงใหลของไทยที่ใครก็ไม่ควรพลาด เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ